ท่านพ่อวัดสิงห์ ท่านเทศให้เราฟังในวันที่ ไปเผาศพคุณเจ้าว่า ท่านเล่าเข้าท่าดีเหมือนกัน ท่านบอกความตายนี่ มันติดตามเราอยู่ทุกเมื่อ เราเข้าเมืองก็เข้าด้วย เราเข้าป่ามันก็เข้าด้วย นั่งก็นั่งด้วยนอนก็นอนด้วย บริโภคขบสัน มันก็ทั้งนั้นแหละท่านบอกมันติดตามอยู่ทุกระยะ อันนี้เป็นความจริง เราต้องพิจารณาให้ดีๆจึงจะเห็นได้ว่า ความตายมันติดตามเราอยู่ตลอดเวลา และความตายสมัยนี้ มันมีหลายด้านหลายทาง ที่ทำให้ตายง่ายขึ้น เรามองดูเถอะ เปรียบเทียบสมัยพ่อสมัยแม่ สมัยเก่าก่อนโน้น กับสมัยปัจจุบันเนี่ยผิดกัน สมัยเก่าก่อนโน้น ความสะดวกอย่างนี้ก็ไม่มี แต่ความสะดวกไม่มีเช่น ยวดยานพาหนะสมัยก่อนเกวียน เป็นยวดยานพาหนะ จะไปไหนมาไหนขนข้าวขนของใส่เกวียนแล้วก็ไปกัน ก็ไม่ค่อยปรากฏว่าเกวียนนี่ วัวมันตื่นวิ่ง คนตกเกวียนตายนี่ น้อยเหลือเกิน แต่ทุกวันนี้ไอ้เรื่องการเกิดอุบัติเหตุ เกี่ยวกับยวดยานพาหนะรถลา ไม่ว่ารถยนต์มอเตอร์ไซค์ ไม่เว้นแต่ละวัน มันมีอยู่เสมอ เรามองดูแล้วกัน พวกเราก็ไปไหนมาไหนก็ไปด้วยยวดยานพาหนะ ความตายมันจะง่ายได้ถ้าจะมองแล้ว ยิ่งจะมองไปอีก สิ่งที่บั่นรอนชีวิตซึ่งจะทำให้ตายง่ายขึ้น ก็มีหลายแบบหลายอย่าง นอกจากยวดยานพาหนะแล้ว อาหารการบริโภค มนุษย์ทั้งหลายก็ผลิตกันขึ้นมา อยากจะได้เงินอยากจะได้ทอง ทางที่มันเป็นเงินเป็นทองมีทางไหนบ้าง ถึงแม้จะเป็นการบั่นรอนชีวิตเพื่อนมนุษย์ ก็สุดแล้วแต่ ขอให้มนุษย์เหล่านั้นนิยมเลยกัน ยาเสพติดต่างๆแม้แต่เฮโรอีนเขาก็จึงผลิตขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งอาหารการบริโภคก็แข่งกัน ใครทำอร่อยใครทำอร่อยก็ขายดิบขายดี แต่สิ่งปะปนลงไปนั่นน่ะ จะเป็นสิ่งที่บั่นรอนชีวิตมนุษย์หรือไม่ไม่คำนึง ใส่ผงชูรสบ้างสมัยก่อนพ่อแม่เรามีที่ไหน สมัยนี้ที่มันมี แต่ก็นั่นแหละผงชูรสนั่นแหละอันหนึ่งละเหตุใหญ่ เพราะนั้นมนุษย์เวลานี้เอะอะท้องบวม เอะอะโรคมะเร็งสารพัดสารพันจะเป็นขึ้นมา โดยสาเหตุแล้วก็มาจากอาหารเป็นส่วนมาก เพราะนั้นเรามองไปหลายด้านหลายทางยิ่งมองยิ่งเห็น ล้วนแต่อายุของเรามันจะสั้นเข้าตรงนั้น เพราะนั้นเราควรคำนึงถึงความตายมาก เพื่อจะทำให้เรานี่ไม่ทะเยอทะยาน ในสิ่งที่ไม่ควรทะเยอทะยานเกินไป ควรที่จะรีบลัดกลับมาประพฤติปฏิบัติ ทางด้านสมาธิ เพื่อจะก้าวไปสู่มรรคผลเสีย ไม่ควรไปทะเยอทะยานในสิ่งต่างๆอันที่พวกเราเคยได้ยินได้ฟังกันอยู่แล้วละว่าสิ่งเหล่านั้นก็ ท่านพ่อก็สิงห์ในประเทศนี่ ก็ว่ามันไม่เที่ยงอยู่แล้ว ว่างั้นก็แล้วกัน ก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปทะเยอทะยานอะไร พอถึงแม้จะได้มามากมายก่ายกองเท่าไรก็ตามเถอะ ในเมื่อความตายมาถึงแล้วแล้วก็ สมบัติเหล่านั้น ก็กลายเป็นสมบัติของโลก เราก็ไม่ได้หอบไปหาไปที่ไหนหรอก นอกจากความดีและความชั่ว ซึ่งสิ่งที่เราประกอบไปแล้วปฏิเสธไม่ได้ ดีก็ดีชั่วก็ดีปฏิเสธไม่ได้ ย่อมเป็นของเราอันนี้แน่นอน เพราะนั้นจึงจำเป็นที่เราจะต้องมาคำนึง ถึงข้อปฏิบัติของเรา อันที่จะเป็นผลอันแท้จริงของเราที่ติดตามตัวของเราไปเนี่ยสำคัญกว่า บาปก็ดีบุญก็ดีทำมาแล้ว เราปฏิเสธลงไปไม่ได้ แต่บุญกับบาปสองอย่างผลจะให้แตกต่างกัน บาป เราไปกอบในทางทุจริตในทางกายและวาจาพร้อมตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ที่ประกอบลงไปแล้ว ผลที่ส่งให้ ต้องไปสู่ทุคติภพ ความดีทั้งหลายแหล่ ที่ประกอบขึ้นทางกายทวารเช่นกัน ผลส่งให้ไปสู่สุคติภพ เพราะนั้นจึงว่าความชั่วนำพาไปทรมานทุกข์ ความดีนำพาไปสู่ความสุข มันก็แตกต่างกันอย่างนั้น หรือเราจะมองเห็นความแตกต่างเอ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์ก็สิเหมือนกัน จริงอยู่เกิดมาเป็นมนุษย์มันเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน เราเห็นว่ามนุษย์มันเหมือนกันตรงไหน ที่มันเหมือนเพียงแค่อาการรวมๆเท่านั้น ถ้าจะว่าพิสดารออกไปมันไม่เหมือนกันนี่ ถ้ามันเหมือนกันทำไมถึงรู้ว่าโอ้อันนั้นเสียงคนโน้น อันนี้เสียงคนนี้แม้แต่เสียงยังไม่เหมือนกัน ยังรู้ไอ้นั่นเสียงคนนั้นไอ้นี่เสียงคนนี้ เรายังรู้ รูปร่างลักษณะล่ะถ้ามันเหมือนกันทำไมจะจำกันได้ เราจำกันได้เพราะมันไม่เหมือนกัน ความสูงความต่ำความดำความขาวชิเลสวยงามเหล่านี้เป็นต้น มันแตกต่างกันมันไม่เหมือนกัน ไอ้สิ่งที่แตกต่างกันเหล่านี้มาจากอะไร เพราะทำความดีไม่เสมอเหมือนกัน ยิ่งหย่อนกว่ากัน ความเป็นอยู่ทุกอย่างมันจึงแตกต่างกัน แม้แต่รูปร่างและเสียง มันก็แตกต่างกัน อันนี้มันมีเหตุมาจาก ความดีและความชั่วเบื้องหลังที่เราประกอบมาแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน เพราะฉะนั้นในเมื่อเรามองเข้ามาในรูปอย่างนี้นั้น พวกเราก็คงจะไม่ชอบในสิ่งที่มันไม่ดี ถ้าไม่ชอบในสิ่งที่มันไม่ดีเราก็ละเว้นสักทีในความประพฤติที่ไม่ดี เราหันมาประพฤติดีสักที ประกอบในทางที่ดีสักที การประกอบดำเนินไงล่ะ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามไงล่ะ กายก็จะไปลักทรัพย์ก็สิ อย่าไปพูดแบบผิดในกามสิอย่าไปฆ่าสัตว์สิ มันก็เป็นกายกรรมสาม ถ้าเราไม่ประกอบ มันก็เป็นกรรมสุจริตถ้าเราประกอบก็เป็นกรรมทุจริตเป็นการเบียดเบียนข่มเหงผู้อื่น วาจีกรรมสี่กรรมสี่ เราก็อย่าไปโกหกเขาสิ เราอย่าไปพูดคำหยาบสิ เราอย่าไปพูดคำเพ้อเจ้อเหลวไหลสิ เราต้องคำนึงถึงคำพูดของเรา อย่าว่าเลยนะคำพูดปดเนี่ยคนอื่นมาปดเรายังไม่ชอบ คนอื่นพูดคำหยาบเราฟังเรายังเกลียด พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลเราฟังเรายังไม่ดี หลอกลวงผู้อื่นเราจะมาดีที่ไหนอะ เราเองไม่ชอบเขาก็เหมือนกัน ส่วนมโนกรรมสาม เราก็คิดเอาสิอย่าไปเพ่งของผู้อื่นสิ อย่าไปอาฆาตคนอื่นก็สิอย่าคิดผิดทำนองของธรรม มันก็เป็น มโนสุจริตถ้าเราประกอบอย่างนั้นก็เป็นมโนสุจริต บุญกุศลและบาป มันเกิดขึ้นทั้งสามด้านมันเกิดขึ้นทั้ง10 ด้านเรียกกรรมบถ10อันนี้มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้น ขอให้พวกเราทั้งหลายตั้งใจ ละเว้นในสิ่งที่มันชั่วซะ ประกอบในสิ่งที่มันดีเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิจิตนี่ก็เป็นของควรรีบเร่ง เป็นอุบายวิธีที่จะทำลายกิเลสเป็นอุบายวิธีที่จะทำลายภพของจิต เป็นอุบายวิธีที่จะทำให้หมดจด โดยไม่ต้องมาเกิดมาแก่ ไม่ได้รับความทรมานอย่างปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ เราเกิดมามันมีแต่ความทุกข์เกิดมาเบื้องต้น ก็อยู่ในข้อบังคับบัญชาของพ่อแม่ โอ้ อันนี้ก็พยายามที่สุดที่จะอกเอาใจพ่อแม่ แต่ความเอาอกเอาใจผู้อื่นการพยายามที่สุดที่จะให้ถูกอกถูกใจผู้อื่นมันยาก พอโตขึ้นมาหน่อยขึ้นไปเรียนก็ต้องเอาอกเอาใจครูบาอาจารย์ด้วยเพิ่มขึ้นไปอีกทั้งพ่อแม่ พอสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาอกเอาใจเจ้านายสูงขึ้นมาอีกก็ต้องเอาอกเอาใจ ผู้ที่ครองกันและก็ต้องพยายามทุกวิถีทางที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องลูกเต้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความทรมานทั้งกายและใจ และการกดขี่ข่มเหงกันในโลกนี้มันก็ละเว้นไม่ได้ มันก็ต้องมีเราไม่ทำเขาก็ทำเรา มันวุ่นวายเหลือเกิน ในเมื่อพวกเราหลับตามองเนี่ยมันเห็นเต็มไปด้วยความทุกข์ แล้วพวกเราต้องการหรือถ้าไม่ต้องการแล้วถ้าพวกเราไม่ทำลายภพของจิตซะแล้วมันจะต้องมาเกิดล่ำไปในเมื่อมาเกิดสิ่งเหล่านี้เราต้องเผชิญล่ำไปอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเมื่อเราต้องการจะให้ถึงที่สุดแห่งภพแล้วก็ให้มันหมดจดจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องบำเพ็ญ เป็นอุบายวิธีที่เข้าไปทำลายภพของจิตได้อย่างดี เพราะนั้นก็ขอให้พวกเราดำเนินตามสูตร ที่แนะนำมาตั้งแต่เบื้องต้นนู้นหลายปีสืบมาเป็นลำดับ ก็อธิบายสูตรฟังแล้วปฏิปทาข้อปฏิบัติ อุบายวิธีที่จะให้หมดจดจากภพชาติกิเลส เป็นอุบายวิธีที่จะดำเนินให้ถูกต้องตามหลักของสมาธินั้นเราสอนกันเหลือเกินแล้วเข้าใจกันดีแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งสมาธิเกิดกายละหุตาจิตตละหุตากายเบาจิตเบามีความสุข เอานิสงส์ของสมาธิแค่นั้นใช้ไม่ได้ นั่งลงไปแล้วเห็นผีเห็นเทวดา มาพูดกันเรื่องผีเรื่องเทวดา นั่งไปแล้วรู้สึกว่าขนพองสยองเกล้าเอามาคุยกันเป็นคุณของสมาธินั้นพวกเราไม่นิยม การนิยมของพวกเรานั้นเป็นการเอาชนะกับจิตเราเอง สามารถบังคับจิตของเราอยู่ให้จุดหรือเป้าที่เราตั้งขึ้นมา แล้วกำหนดอยู่ในเป้า จนอำนาจส่วนสร้างขึ้นมาสมบูรณ์จริงๆสามารถประคองจิตของเราอยู่ในอำนาจส่วนบังคับจริงๆอยู่ในเป้าที่เราต้องการจริงๆจนกระทั่งที่สุด อำนาจส่วนสร้างสมบูรณ์สามารถบังคับจิตได้อย่างเต็มที่แล้วเราถึงจะโอปนยิกธรรมน้อมของจริงเข้ามาพิจารณา สภาพของจริงนั่นคืออะไรเราก็รู้อยู่แล้ว สภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเนี่ยมันง่ายๆยากปากคอกเอามาพิจารณาสิจิตของเรายอมรับไหมล่ะ ที่เราไปเห็นเขาตายเป็นยังไงบ้าง ใจของเราว่ายังไง ไปเห็นเขาเจ็บเป็นยังไงบ้างไปเห็นเขามีทุกข์ว่าไงบ้างล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราพิจารณาดูเองตามสภาพของไตรลักษณ์ที่แท้จริงนั้นใจของเรายอมไหม ในเมื่อใจของเรายอมแล้วมันจะเปลี่ยนความรู้สึกทันทีล่ะถ้าไม่ยอมก็คือไม่ยอมมันก็ไม่เปลี่ยน ถ้าจิตของเรายอมรับอันนี้อันอื่นต่อไปล่ะก็ยอมรับ ลักษณะคำว่าโลกวิทูแห่งจิตนั้นคือรู้สภาพความเป็นจริงเหล่านี้จึงเรียกว่าโลกวิทูแห่งจิต ไม่ใช่จะรู้ว่าพรุ่งนี้คนนั้นจะมาวันมะรืนคนนี้จะมาหวยจะออกตัวนั้นตัวนี้ อันนั้น ไม่ใช่ทางที่จะไปเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นแค่อภิญญาณสมาบัติชนิดหนึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยหลงหรืออาจจะเป็นผีหลอกก็ได้ ไม่ใช่คุณสมบัติอันแท้จริงเป็นผลพลอยได้เราต้องตัดทิ้ง ถ้าเราต้องการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านตั้งอกตั้งใจดำเนินขึ้นมาสร้างอำนาจส่วนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยให้สมบูรณ์ขึ้นมาเถิด จนกว่าจะชนะกับจิตของเราอย่างสมบูรณ์แล้วนั้น การโอปนยิกธรรมน้อมสภาพความเป็นจริงเหล่านี้มาให้จิตของเรารับว่าอันนี้เป็นทุกข์ก็จะยอมว่าทุกข์ อันนี้ไม่เที่ยงคือเห็นว่าไม่เที่ยงจริงๆอันนี้ไม่ใช่อัตมะตัวตนเราเขาอะไรเลยเขาเหล่านี้จะต้องสลายไปตามกำลังของธาตุโลก เราก็ย่อมเห็นคนตายมันเป็นยังไงล่ะในป่าช้าเห็นกระดูกเห็นเศษกระดูกเห็นอะไรตัวอะไรต่างๆเราก็จะ เอามาเป็นพยานได้ทันทีจิตก็ยอมรับว่าเราก็สิเช่นนั้น ทุกวันนี้เราก็ยืมมันอยู่เท่านั้น ถ้าเราเกิดเข้าใจหรือยอมรับอย่างนี้ การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจจะต้องเปลี่ยนเข้าสู่ธรรมะเรื่อยไป สามารถที่จะมองเห็นความละเอียดของความเป็นจริงละเอียดเข้าไปเป็นลำดับจนกระทั่งจิตเป็นหลงภพยังไงลักษณะของภพยังไงจะละเอียดขึ้นเป็นลำดับ อันนี้เป็นเรื่องของเราที่ต้องเห็น เราไม่ต้องการเรื่องผีเรื่องเทวดาเรื่องหวยเรื่องเบอร์เรื่องอะไรไม่ต้องเราต้องการอย่างนี้ต่างหากสำหรับของพวกเรา เพื่อจะแก้ไขความหลงของเราหลงรักหลงชัง ให้มันพ้นไปเสียเนี่ยก็มีแค่นั้นเพราะนั้นก็ขอให้พวกเราผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จงแยกกันไปบำเพ็ญกัน และสำหรับท่านผู้ที่จะปฏิบัติอยู่ที่นี้ก็นิมนต์ครับ ก็ดำเนินกันอยู่ที่นี้ สำหรับผู้ที่จะไปศาลาก็นิมนต์ครับไปจับกลุ่มที่ศาลา ท่านที่จะไป ร่วมกับท่านสมภาร ที่ตึกธรรมสาธิตก็นิมนต์ครับนิมนต์ก็ไปดำเนิน ทางคณะแม่ชี ซึ่งจะไปรวมตัวตั้งกันตามจุดต่างๆก็ให้พยายาม จะไปกุดไม่ชีเกินก็ดีไม่ชีหวีก็ดีชีม่อมชีแม่ม จะแยกกันออกเป็นหน่วยๆเพื่อปริมาณจะได้น้อยลง และความสงบจะได้สูงขึ้นการบำเพ็ญจะได้เต็มที่ ก็ขอให้แยกกันไป แต่พยายามคุยกันเฉพาะในสิ่ง ที่จะเป็นไปเพื่ออุบายของความหลุดพ้นเป็นไปเพื่อสมาธิกิจ อย่าไปคุยกันแบบติฉานวิชานอกเรื่องนอกราว คุยปลุกระดมให้จิตใจของเราฟุ้งเฟ้อ จนสามารถเสียสมาธินั้นไม่ควร ต้องพยายามคุยกันชวนกัน แต่ในทางที่จะเป็นไปเพื่อสมาธิกิจเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นให้มองสภาพความเป็นจริงของโลกให้เข้าใจ ว่าทำไมเราถึงมาหลงความเป็นทุกข์ในว่าเป็นสุขมันทุกข์แท้ๆมันสุขที่ไหนกันเนี่ยทำไมไปยึดเอาความทุกข์ว่าเป็นความสุขล่ะเราทำไมถึงแย่อย่างนี้ คุยกันสิ คุยกันมาเรื่องจริงให้มันเข้าใจกัน แล้วเราจะได้เข้าใจมุมจริงของธรรมะ เราจะก้าวสู่ธรรมะได้ดีอย่าไปหลงธรรมะอย่าไปเข้าใจธรรมะอยู่ใน ตำราพระไตรปิฎก อย่าไปเข้าใจธรรมะว่าเป็นลมพิเศษอันหนึ่งจะต้องวิ่งเข้ามาหาตัวเราได้รับอย่างง้นอย่างนี้อันเป็นความหลง อันความหลงของมนุษย์มันหลงมาก ขอให้เข้าใจว่าสภาพของความเป็นจริงเนี่ยคือธรรมะ ที่พรรณนาสู่ฟังมานี้ เอาล่ะต่อจากนี้ไปขอให้พวกเราเลิกกันไปบำเพ็ญกันนะเอาเลิกกันเถอะไปบำเพ็ญกันเลยหากในเมื่อพวกเรามีนโยบาย การนำพาจิตใจของตัวเองดีแล้วเนี่ย จิตใจเราจะคึกคัก ต่องานที่เราดำเนินอยู่ได้เสมอ เพราะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจกันดีๆ เพราะความจริงแล้วมันแสดงอยู่ จะทำให้ใจของพวกเราพอใจที่จะบำเพ็ญต่อไปได้ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เรามานึกถึงองค์อรหันต์ทั้งหลาย เฉพาะสมัยใกล้ๆที่พวกเราพอจะได้ทราบประวัติ ไม่ต้องเอาครั้งสมัยพุทธกาลมาพูด เอาแค่หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น ซึ่งพวกเราก็นับถือเชื่อถือว่าท่าน เป็นพระอรหันต์ แม้เมื่อเรามองดู คุณสมบัติทางร่างกายแล้ว ไม่มีอะไรเกินพวกเรา หลวงปู่มั่น มองตัวเล็กนิดเดียวบอบบางหนังบางนิดเดียว ความแข็งแรง ถ้าจะมองแล้วหุ่นของท่านไม่บึกบืนเลย เป็นประเภทคนบอบบาง ถ้าเป็นรถก็รถญี่ปุ่น แต่แล้วทำไมท่านเกิดสามารถ ก้าวไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าคิด แต่ในเมื่อเราไปดูความพยายามของท่านแล้วนี่ ท่านมีความพยายามสูงเหลือเกิน จึงเป็นเหตุทำให้ท่านเนี่ย ได้สำเร็จมรรคผลได้ หรือพวกเราอาจจะมีปัญหาว่าอ๋อ มันอาจจะเกี่ยวกับวาสนาบารมีของท่าน พร้อมบริบูรณ์ จึงสามารถดำเนินไปสู่ความเป็นพระอรหันต์ได้ พวกเราก็คิดเช่นกัน ไม่แตกต่างกันหรอกมันเหมือนกัน ทำไมถึงว่าเหมือนกัน เอาแค่ปัจจุบันที่เรามาอยู่ที่นี่มองดูเถอะ บางท่านบางองค์ ก็มุ่งต้องการจะบวชตลอดชีวิต ตามธรรมดาหากในเมื่อ ไม่มีบารมีเป็นสิ่งกระตุ้นนำพาระบบประสาทสมองจิตใจ ให้น้อมเอียงไปอย่างนี้นั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ เรามองดูดีๆก็แล้วกันคนอื่นล่ะ ในโลกนี้มากมายแค่ไหนบวชกันเท่าไหร่ บวชแล้วเอาจริงเอาจังมุ่งหวังธรรมวิเศษอย่างพวกเรามีกี่องค์กัน เราลองคิดดูให้ดีๆก็แล้วกันมองให้ดีๆจิตใจที่น้อมเอียงลงไปได้เต็มที่อย่างนี้นั้น ไม่มีบารมีหรอกหรือ เราคิดดูเอง ถ้าเรามองตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ต้องไปปลุกระดมอะไรมันมากเรื่องจิตใจ มันต้องฟื้นฟูขึ้นมา 100% ขึ้นมาแน่ๆแม้แต่อาจารย์ก็พูดเหมือนกัน บางโอกาสบางจังหวะ มันเกิดความท้อแท้ เพราะมีสิ่งกระทบด้วย บางทีมองหลายๆอย่างมันทำให้เกิดเบื่อ หรือบางทีการบำเพ็ญของเรา อดตลับขับตัวนอน3 เดือนไม่ได้เห็นกายเลย ผลได้ของเรามันไม่สม ก็มักจะมองว่าตัวเองนี่ เป็นอัปภะคนไม่ควรแก่การตรัสรู้ นึกว่าบารมีน้อย เราจะหาวิธีสร้างบารมียังไงจึงจะเต็มขึ้นมาได้นี่มันมักจะคิด แล้วก็ทวนหวนขึ้นมาจริงถึงจิตใจเดิม ที่เรามีความพะวักพะวนอยากจะบวช อยากจะบำเพ็ญ แต่บวชไม่ใช่บวชตามประเพณี อยากจะบวช โดยมองเห็นคุณค่าประโยชน์ของการบวช มองเห็นคุณค่าของธรรมะที่เราปฏิบัติถึงได้ ว่าเป็นสิ่งอัศจรรย์แน่นอน วิเคราะห์ดีแล้วเรียบร้อยแล้วถึงได้บวชมา สรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มองตามรูปลักษณะแล้ว ก็น่าจะมีบารมี ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่มีโอกาสที่จะเป็นได้และไม่มาได้ เพราะมันมีสิ่ง ที่ป้องกันไม่มามากมายเหลือเกิน แต่แล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น ก็ไม่มีความสามารถจะการกั้นการบวชของเราได้ พอน้อมนึกถึงแค่นี้ ใจมันก็คลายกังวล มุ่งหน้าปฏิบัติต่ออันนี้เป็นอุบาย ที่จะยกจิตขึ้นสู่พระกรรมฐาน เป็นอุบายวิธีปลุกระดมจิตของเราให้ฟื้นฟูขึ้นมา มันก็ทำได้ไปเรื่อยๆ เพราะนั้นบรรดาพวกเราผู้เป็นลูกศิษย์ทั้งหลาย ก็ควรจะเอาอย่างครูบาอาจารย์ที่ดำเนินมาบ้าง ทีนี้ในเมื่อมามองให้มันลึกๆเข้าไปจริงๆแล้วพวกเรานี่ ถ้ามีความพยายามแล้วก็มีหวัง เป็นไปได้แน่นอน พอมองดูหลายแบบหลายอย่าง วิเคราะห์อ่านตองดูแล้วหลายอย่างน่าจะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าสงสัยว่าตัวเองมีบารมีน้อย ต้องเป็นไปได้ ในเมื่อมันเป็นไปได้แล้วเนี่ย บางท่านบางองค์อาจจะสงสัยว่า คุณธรรมในวิเศษแค่ไหนดีแค่ไหน ตอบง่ายๆว่าคุณธรรมวิเศษ ทำให้ผู้เป็นเจ้าของคุณธรรมที่ทำได้ ไม่หลงโลก ไม่หลงความเป็นอยู่ของโลกเอาอย่างนั้นก็เลยกันเอาง่ายๆเลย ไม่หลงโลกไม่หลงความเป็นอยู่ของโลก หมายความว่ายังไง ในเมื่อจิตเกิดโลกวิทูของจิตรู้สภาพความเป็นจริงของโลกที่ถูกต้องแล้วไม่หลง สภาพของความเป็นจริงของโลกคืออะไร อนิจจังเป็นหลักยืนทุกขัง เป็นคุณสมบัติ อนัตตาไม่ใช่อัตมาตัวตนเราเขา เป็นหลักท่องพิจารณา อันนี้มันแน่นอนเหลือเกินมันแน่นอน เพราะนั้นสิ่งทั้งสามเนี่ยมันแน่นอน เราจะต้องเห็นได้ประจักษ์ จิตยอมรับแน่นอนแล้วจะเปลี่ยน นี่เป็นอย่างนั้น นอกจากนั้นแล้วอีก สิ่งที่เป็นผลพลอยได้ มันช่างมากมายเหลือเกิน เหลือที่จะคณนา เอาง่ายๆหมายถึงอรหันตภูมิทั้งหลาย ตั้งแต่ยุคสมัยพระพุทธเจ้า ยังมีชีวิตอยู่เอาพูดแบบสับง่ายๆ ในยุคสมัยกนนผู้สำเร็จธรรมตามพระพุทธเจ้ามากมายเหลือเกิน หลายวรรณะด้วยกันเลย ขอทานก็มี เอาว่าไงกันแล้วกันนะขอทานก็มี พวกคฤหบดีมหาศาลเศรษฐีมหาเศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ไม่ต้องว่าตามวรรณะของอินเดียหรอกว่าแบบไทยๆหลายวรรณะหลายโคตรหลายตระกูล ได้ตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า แต่ละท่านที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ย ไม่เคยถอยหลัง ออกมารับ ความสุขแบบโลกีวิสัย มีแต่ตำหนิแบบโลกีวิสัยว่ายึดเอาความทุกข์มาเป็นความสุข เท่านั้น ไม่มีความสุขเลยมีแต่ความทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ แต่ไปยึดเอาสิ่งที่เป็นทุกข์เนี่ยมาเป็นความสุขเท่านั้น อันนี้เป็นอย่างนั้น แล้วมองถึงคุณธรรมที่ได้ที่เป็นนี่ มีแต่ความเพลิดเพลินอยู่ในคุณธรรมนี้ตลอดเท่านั้น แต่เราอย่าไปเข้าใจธรรมะให้มันเกินความเป็นจริงไป ถ้าไปเข้าใจธรรมะเกินความเป็นจริงไปแล้วก็เสร็จ เปรียบเหมือนคนมาบำเพ็ญอยู่ที่นี้ เขาไปอยู่กับโพธิลักษณ์ เขาไปอาทิตย์เดียวท่านเองเขาประกาศว่าเขาได้คุณธรรม ประกาศคุณธรรมคืออะไร เจ้าตัวยังไม่รู้ว่าคืออะไรด้วย นั่งสมาธิไปเหมือนฟุตบอล โดนก็ไปสีข้างตุ๊บ สะดุ้งเฮือก ไปกราบเรียนท่านอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่านั่นแหละคือธรรม ยกย่องเขาเป็นผู้บรรลุธรรมชั้นนั้นชั้นนั้นชั้นนั้น เป็นอย่างนั้น ถ้าไปเอาคุณธรรมอย่างนั้น มันก็เสร็จลูกเดียว ไม่มีความหมายอะไรเลย คุณธรรมที่เราได้เราเป็นเรารู้และจัดและใจเรายอมรับนั้น คือสภาพของความเป็นจริงในโลกเราจะไปมองอะไรมันนอกจากเราไปหรอกมองเราดิสิดูตัวของเรานี้ เรายอมรับสภาพความเป็นจริงของตัวของเราไหมล่ะ เราเกิดมาเบื้องต้นมันแค่ไหน ปัจจุบันนี้มันแค่ไหนแล้วมันจะต่อไปอีกข้างหน้ามันคืออะไร ยอมรับไหม ใจยอมรับหรือเปล่า สภาพของความไม่เที่ยงเกิดมาเล็กๆก็เติบโตขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็จะแก่เฒ่าตายเป็นที่สุดยอมรับไหม ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้น ความจริงแล้วสักขีพยานมันนี้เราเห็นอยู่ คนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย ดาดดื่นทั่วโลกไปที่ไหนก็เห็นแต่ใจของเรายอมรับไหมตามสภาพของความเป็นจริงอันนี้ ความเป็นทุกข์ล่ะทางกายและใจเราก็ยอมรู้ มันทุกข์ทุกข์มันเป็นยังไงเรารู้ไปจากแก่ตัวของเราแล้วแต่ใจยอมรับไหมล่ะ สังขารร่างกายที่เราประคองเขาอยู่นี่ เขาก็มีแต่ จะเปลี่ยนแปลงหรือจะสลายเราก็หาวิธี ประคับประคองประคบประงมมันให้มันมีความเป็นอยู่ได้ รู้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวของเรา คือธาตุโลกเขาประชุมอยู่เขาจะต้องสลายไปธรรมะคืออันนี้ต่างหาก เรามาดูให้มันเข้าใจตามสภาพของความเป็นจริงให้มันเห็น สภาพของความไม่เที่ยง สภาพของความเป็นทุกข์ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนอาตมะเราเขาที่ไหน เขาจะต้องสลายไปตามกำลังของธาตุโลกเราชัดหรือยังเห็นเราหรือยังจิตยอมรับเราหรือยัง แค่นี้ อันนี้เป็นตัวธรรมะจริงๆคืออันนี้ ธรรมะไม่ได้อยู่นอกฟ้านอกแผน ธรรมะไม่ใช่ของพิเศษเหมือนลม ปลิวก็มาหาตัวเราเกิดมีความสุข เกิดกายเย็นใจเย็นเกิดกายเบาใจเบาไม่ใช่อย่างนั้น สภาพของความเป็นจริงของธรรมะเรารู้เราเห็น ต้องรู้สิ่งสภาพของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา อันนี้ตัวยากปากคอกจริงๆมันอยู่ตรงนี้ถ้าเราได้สามอันยอมรับแน่นอนอันอื่นไม่ยาก สามารถมองเห็นทะลุปุโปงอะไรคืออะไรขึ้นมา พอมันได้แล้วจิตของเราเนี่ย จะไม่พะวงในความเป็นอยู่ในโลกไม่หลงไหลในความเป็นอยู่ในโลกไม่ปรารถนาทะเยอทะยานดิ้นรนเหมือนเด็กผวาจะจับไฟเหมือนเด็กผวาจะจับของแข็งมีคมเหมือนเด็กผวาจะจับสิ่งสกปรกมากินมาเล่น ไม่เหมือนอย่างนั้นซะแล้วชะงักชะงักกันเลยกันชะงัก มองของความเป็นอยู่ในโลกทุเรศ เวทนาน่าสงสารบุคคลผู้หลงทั้งหลาย มันจะเกิดอย่างนี้เปลี่ยนขึ้นมาเป็นคุณสมบัติ อันนี้แน่นอน เพราะนั้นขอให้พวกเราผู้ปฏิบัตินี่อย่าไปมองธรรมะให้มันไกลเกินไปต้องมองธรรมะใกล้ๆไอ้แบบตุ๊บสีข้างเหมือนลูกฟุตบอลฟาด อันนั้นเราจะไม่เข้าใจเป็นคุณสมบัติของธรรมะอะไรก็ไม่รู้ ของพวกเราเรามองไม่ออกว่าอันนั้นมันเป็นธรรมะได้ยังไง เพราะนั้นขอให้พวกเราผู้ปฏิบัติจงเข้าใจธรรมะง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆปฏิบัติง่ายๆศึกษาง่ายๆนิดเดียว แต่หาวิธีทำให้ใจของเรายอมรับสภาพของความเป็นจริงมันยากหน่อย เราต้องสร้างอำนาจส่วนบังคับขึ้นมาสมบูรณ์ยกตัวเปรียบง่ายๆ เหมือนนักจิตวิทยาเขาสามารถเรียกเด็กอยู่กลางถนนเนี่ย ขึ้นมาบนเวที ร้องเพลงฝรั่งได้อย่างดี แต่เราเรียกมันได้หรือเปล่าเรียกขึ้นมาไม่ได้ทำไม อำนาจจิตของเรามันต่ำเรียกเขาไม่ได้ เพราะนั้นฉันใด ในเมื่ออำนาจส่วนคุ้มครองไม่สมบูรณ์เราก็บังคับจิตให้รับสภาพความเป็นจริงไม่ได้ แต่อำนาจส่วนที่สร้างขึ้นมาสมบูรณ์แล้วดีแล้ว จิตไม่มีทางที่จะหนีอำนาจส่วนสร้างขึ้นมาไปได้แล้ว การโอปนยิกธรรมน้อมความจริงเข้ามานั้นจิตยอมรับ จะไปเจอคนเจ็บที่ไหนก็แล้วแต่ก็ต้องโอปนยิกธรรมเราก็ติอย่างนั้น ไปเจอคนแก่เราก็โอปนยิกธรรมเราจะต้องอย่างนั้น ไปเจอความตายก็โอปนยิกธรรมว่าเราก็ต้องอย่างนั้น จิตยอมรับเต็มที่อันนั้นแหละถึงจะถูกต้อง เพราะนั้นขอให้พวกเราผู้ปฏิบัติจงเข้าใจธรรมะง่ายๆจงเข้าใจธรรมะอยู่ที่ตัวของเรา อย่าไปเข้าใจธรรมะอยู่ในใบลาน อย่าไปเข้าใจธรรมะอยู่ในคัมภีร์วินัย ขอให้เข้าใจธรรมะคือตัวจริงคือของเราคือตัวของเรานี่เองเป็นตัวธรรมะที่แท้จริง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกท่านจงเข้าใจนโยบายการดำเนินของครูบาอาจารย์ที่สอนพวกเรามาและประพฤติปฏิบัติดำเนินมา จนเป็นเหตุให้สำเร็จมรรคผล